ไม่ได้เอาสิต้มสัวอึ้งพี่น้องนี่ได้อึ้งมากกบสองตัวนี่พี่น้องนี่ได้อึ้งเดี๋อึ้งมากพี่น้องฮึมึกบกบสองตัวแล้วก็อึ้งนี่อึ้งย่างอึ้งย่างว่เอาชิมาต้มพี่น้องเขาได้มาสดๆนี่มาต้มอึ้งมัอนี่ นี่แซ่บๆพี่น้องยังไงโหมวยโหมวยโหมวยแค่น้องเอ,อ้ยน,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 นี่ต้มอึ้งมาเนี่ยต้มชัวอึ้งแซ่บร้อนนี่กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคอมาว่าต้มอึ้งให้เบิ่งแหน่จะกินต้มอึ้งเพิน่นว่าจัดไปพี่น้องจัดไป ก็ตือเอืงแม่ไข่พี่น้องเอ้ยต้มสมสม้มสบายประคามอ่อนใบสมเสียวเดี๋ยวสิเมา,าใบสมเสียวพี่น้องใบสมเสียวนี่ อใบสมเสียวต้มใส่อืง่งใบอ่อนมันพี่น้องเอ้ใบอ่อนนี่เอาใบอ่อนใบสมเสียวเนี่ยพี่น้องไปต้มใส่อื่งสมสมหมดมาเนี่ยนี่พี่น้อง,ง,อง,องเอาลวกลำห่อนก่อนพี่น้องเหมือันข้าวนี่ ขาจะลวกนมหอนเดี๋ยวเอาไปต้มมีตือึงแม่ใครพี่น้องเอ้ยมีตือึงแม่ใครหลังจากข้าลวกแล้วพี่น้องเขาฉีดล่างพี่น้องนี่ล่างเอาย่างมันออกพี่น้องนี่ล่างเอาย่างมันออกมาเป็นข้าวพี่น้องเขาจะไปล่างล่างเอาไปต้มพี่น้องเอ้ยนี่ข้าจะขูดเอาย่างมันออกเพื่อมาเป็นข้าวพี่นอ้องนี่ย่างหนึ่ง หลังจากเข้าล่างเรียบร้อยพี่น้องฮาลวหลเข้าไปล่างเรียบร้อยเฮาสิมาต้มบานนี่สิมาตมอึ่งสบแซบมาเนี่ยกินน้ำกันได้พี่น้องเด้อเนี่ยต้มแกงหน่อไม้ก็ัีพี่น้องเลยเนี่แกงหน่อไม้หันห้อนเนี่แ,นนกนกนนนแกงหน่อไม่ใหม่พี่นอ้องแกงหน่นอไม้หม่เอาอยู่หน้าอันนี่แหละพนตกใส่กระปพ่นาน้่นี่พี่น้องพนตกหน่อไม้มันอันนั้นมันจอดอกขึ้นจอยนอดขึ้นเน,นี่ย ใส่กะปูนเาหนึ่โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่อืมอ mm. ืมห่อนหอนเลยพี่น้องเอ้ยห่อนหอนเลยนี่ใส่เห็ดขาวใส่กระปูนเอาเห็ดขาวใส่กระปูนเาหนึ่นี่กระปูนแซ่บมาเนี่ยอื mm. น้ำมันไม่เซ่บพี่นอ้องหอม ใส่ใบส้มเสียวน้ำพี่น้องนี่เสบมือนี่นี่พี่น้องหนามพูดแลยเขาสิเออโน้บเลยพี่น้องนี่เสบเหมือนน,น,น,นี่ส้มเสียวขัากุ้มี พดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สุดยอดต้มอ,อึงต้มอ,อึงต้มอ,อึงไข่พี่น้องพ้นตกใหม่อึงร้ายช่วงนี้โอ้ขักลีโอ้สมขักเย้ย chụp nhọn đi xem ô mi hẹn nhào đấy chụp nhọn này này có nhẹ không xem โอ้ขักแล้วเเลยูรอกสุดนี่ยนี่พี่น้องต้มอื่งแซบมาเนี่ยโ้โ้หลดได้เหรอตอมมดจักนี่ยฮึหล่นว่ม ตับดีเด้อโอ้โอ้บุลลนเนาะนี่โอ้ก้มสัวอึ้งพี่น้องนี่อันนั้นกุ้งไข่ออกนี่ยปะอ้าลคว่ำเดี๋ไวคกินนะนี่เอาเลยโอ้สิบเซฟมาเนี่ยอืมเกตใหม่ยื้อเอ้านี่พี่น้องเอ้ยมาเจงไหน Khắp à? Hả? Như hẹn nó Mà đây mà đây ưng một phịt cắt rồi phị ừ. đi Thế khẩu không? không? À, à. Nè nhé còn họn cái tên oh. của này. Tất cả cái tên của này. Mmmm. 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 bên này Mmmm. Mmmm. mà này Mmmm. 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 เช็บเนาะเช็บอืมอารอใช้ป่ะคะเนี่ยงหอม อือแม่ใครได้เนี่ยอืออือเดี๋ยวกดเยอ่ะอือ,อ,อหอนเนาะแซ่บเนาะอือแสบแซ่บส่วนหอนคัก ได้ต่วนมังผิดกันไหมอืมข้นเดี๋โอ้ไม่แข็งเนอะ<ๆ>ี่อื้อแม่ไข่ใช้เบิงพี่น้องเอ้ยใช่เนาะแม่นบ่ะนี่โอ้นี่อึ้องแม่ไข่นี่โอ้ยพูด เบิ่งไข่นะพี่รองเลยไข่มันโอ้ครับมันได้ย้ำนี่เนาะมันแซ่บอือแม่ไข่เห็นบ่เรายัางหน่อยกินไข่มันแซ่บเืม ขอโอ้โอเบ,บอุเฟต์บ่บุเฟต์บุฟเฟต์เจอเล้เนาะเสียบนาะจะต้มเน,น,นื้อเสียบเนาะพักบอีให้คุณยำขี้หินวันนี้ส่งดีได้จังมั้เนี่ยกินต้มอึง มันเลยไข่ใหมไข่เต็มถ่วงาม

ส่วนน้ามีแห้งดีออยไรมีแหงื่อไหมเสับคักรู <c oughs> ้ดีปเปื่อยเนาะสมช่ใบสมเสียวใบสมเสียวเ,เลยกันอันนั้นใบใบขี้หุ่น ซื้อน้ำเข้ากับแพงหากินยากเนาะ บพเพบัการบุพเพบุพเพล่องเนี่ฮะบพเพต้องกรั <She pant. S 1> oh, uh ้งปะบุพยนเพชรปะบเพเี่ยแต้นามนี่ห้มีแหง่้โอ้ยแฉพักโอ้จิมีลวงปู่เนาะมีลวงปู่ทวดบ่แม่นบ่ ลวงปูลวงปูอืม่มีลวงปูหักซาพี่นอ้องคนร่วงแข็งจะพ่อไปใส่กับบบตายสุดยอดเดี๋ยนี้มีมของคังในโตคักๆด่วงแข็งเงนี่ยเออมีอันคองหักซาหืว่า โ okay, อเคแล้วสันต์เจ้าเจ้าดิ้วงแข็งลายเจ้าเนี่ยเฉพาะอ่<ม>อนแบบไปใส่กับนี่นะครับสายหรือว่าจุดยอด<ม>อกับเัว นัน่นด้นกินท่านึงแสบตมเอิงเนาะแสบนาอ,อืเอาพี่น้องเอ้แสบไปเลยท้ันี่แหละเดี๋ยวบ่าวได้ก็บอกสั่งีิขอกินต่ออีกเพิ่มแสบไม่เอ้พี่น้องเบึง ไม่หนึงต้มกินเองสแสรบพี่น้องยังไงต่อคอราจะมากินจะอิ่มนะยังมันอิ่มสามือนี่มาว่า